โต๊ะสนุกเกอร์นะครับ
กักตัวซ้อมนะที่ออสเตรเลียอยู่ในห้องสนุกเลย
เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าของจริงเขาเล่นกันยังไง นี่
เอาว่ะ ผมนี่เหงื่อแตกมากเลย
ร้อน
ใช่
สวัสดีทุกคนครับ ในที่สุดนะครับเราก็ได้กลับมาทำคลิปสักทีหลังจากที่เราหายไปประมาณ 3 อาทิตย์หรือว่า 4 อาทิตย์หรือ 1 เดือนเนี่ยแหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันใกล้สอบแล้วนะครับซึ่งงานเยอะมากเลยจริงๆอ่ะครูเขาก็สั่งมาเรื่อยๆแหละแต่ว่าผมไม่ทำเองอ่ะมันก็เลยงานเยอะนั่นแหละครับแต่ช่างมันก่อนวันนี้เรามีโต๊ะสนุกเกอร์นะครับแต่ว่าผมมาเล่นคนเดียวมันจะสนุกไหมถูกป่ะผมก็เลยมีเพื่อนคนหนึ่งมาครับขอเบิกตัวเพื่อนครับ เขาคือใครครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมอาซอนนะครับ
โอเคทุกคนครับนี่แบงค์นะครับเป็นเพื่อนที่โรงเรียนเองนะครับก็วันนี้เราจะมาเล่นสนุกเกอร์แข่งกันนะครับมันมี15ลูกนะครับแต่ว่าถ้าให้แข่งทั้งหมด15ลูกเนี่ยคลิปคงไม่จบวันนี้นะเพราะว่าพวกเราลองเล่นกันก่อนหน้านี้ก็คือแทงยากมากเราจะแทงแข่งกัน3เซตเซตละ6ลูกใครแทงลงหลุมก่อน6ลูกจะเป็นฝ่ายชนะไปถือว่า1เซตแล้วเราจะแข่งทั้งหมด3รอบใครแพ้นะครับต้องกินนี่หมดนี่เลยอันเบลเลอร์นะฮะโอเคไป เริ่มกันเลยครับผม
ไปกัน
โอเคทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็เตรียมแข่งกันไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเป่ายิงฉุบกับแบงก์ก่อนนะครับว่าใครจะได้แทงก่อนใครชนะแทงก่อนนะ
ได้เลย
1 2ปุ๊บมึงแทงก่อนไป
ผมพูดเลยว่าผมเนี่ยแบบนักเชี่ยวชาญมาก
หมายถึงแทงสนุก คิดไม่ทัน
คิดทันนะแต่แบบมัน
ทีหลัง
มา
มาเริ่มครับ
เล็งนะครับแล้วก็
เราแบ่งโมฆะถือว่ากูเป็นคนเริ่มแล้วกัน
ตั้งก่อนได้ โอเค ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
อุ้ยแทงยากมากเลย
มาแทงตรงนี้
ได้เลยมา อะไรวะ นี่มันไม้หรืออะไรเนี่ย
แล้วทุกคนดูไม้นะครับ
งอ
ไม้ไม่งอแบงค์กูว่านะเพื่อนเซตเดียวพอไหม ถ้า3เซตอะ2 ชั่วโมงน่าจะไม่จบ
ตาย ยิงไม่โดนสักที
มา งั้นเพิ่มเป็น7ลูกไหม
ได้
โอเคงั้น7ลูกใครได้7ลูกก่อนชนะนะ
เฮ้ยเข้าลูกหนึ่งครับ
เอ้ย1 ลูก เข้าลูกหนึ่งครับเข้าลูกหนึ่งโอเคเราจะแทงต่อเลยนะครับมา โบ
โอ้
คือผมยิงเข้าไป1ลูกนะครับทุกคนแต่ว่าลูกขาวเนี่ยมันลงไปด้วยเพราะฉะนั้นลูกนี้ถือว่าไม่นับแต้มนะครับเพราะว่ามันเป็นการฟาวล์แล้วก็คือผมจะให้ตั้งใหม่จากฝั่งนี้นะครับแล้วก็แทงใหม่คือตอนนี้ผลรวมคะแนนก็คือ 1-0 เหมือนเดิมผมได้1 แบงค์ได้0นะครับ
ครับผม เอาละครับผมตอนนี้ผมเล็งครับผมดูองศาของไม้นะครับไม้มีความงอนะครับ ผมตอนนี้ผมเล็งครับผมดูองศาของไม้นะครับผมดูองศาของไม้นะครับ
แต่ถ้าผมยังเหมือนอ่ะ โอ้ แล้วคารูอย่างนี้
คาอยู่นะครับ
ไปถ้าพลาดก็คือไม่สมควรเล่นแล้วอยู่จ่อขนาดนี้ เฮ
เข้าแล้วหนึ่ง
้ย
ตอนนี้นะครับตามแล้วนะครับ
ตอนนี้ 1-1 แล้วนะครับทุกคนต่อไปแบงค์จะแทงต่อนะครับ
ผมก็จะแทงต่อนะครับจังหวะนี้มันต้องเข้าละ2ลูกถ้าลิงลมคมสมิธ ลิงลมคมสมิธลิงลมคมสมิธ
เอาลูกนี้เดี๋ยวสุ่มเลย
มาครับ เฮ้ย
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 แล้วเข้าลูกหนึ่งไง
เข้าด้วย
ตอนนี้นะครับ2-1นะครับ
2-1นะครับ
มาก็มา
ผมพูดเลยนะว่าผมเนี่ยแบบกักตัวซ้อมนะที่ออสเตรเลียอยู่ในแต่ห้องสนุกเลย
ออสเตรเลียมีแข่งสนุกเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
กระเด้งครับเข้ารูครับแต่ลูกขาวเข้าครับ
กักตัวซ้อมนะที่ออสเตรเลีย
โอเคครับต่อไปเป็น turn ของผมนะครับผมจะแทงลูกชมพูนะครับทุกคนมันเหมือนง่ายนะแต่มันไม่ง่ายเลยอะ
อย่าตกหลุมนะ
ตกหลุมรัก
เฮ้ย
เฮ้ยคิมิโนโตะ โอ
อุ้ย
้ย นิดเดียว
ต้องเฉิดฉายแล้ว วงการสนุกเกอร์ต้อง เรียกตัวผมไป
คือ ลูกชมพูอยู่คาหลุมมึงแทงยังไงให้ลูกขาวไม่กระโดดไปข้ามไปแล้วลงรูเพื่อนกูไม่เข้าใจ แต่ผมจะโชว์ให้ดูว่าของจริงเขาเล่นกันยังไงนี่
เอาว่ะ ไม่ต่างกัน เฮ้ยมันโดนแต่ไม่เข้าหลุม เข้า
โอ้ยลูกขาวมันลง
อุ้ย
โอ้ไม่งั้นผมนำไป 3-1 นะเนี่ย แทง
จังหวะนี้นะครับผมมองละจุดนี้นี่ตรงนี้สบายเลยแบบลายเนี่ย
เฮ้ยแล้วเขามา
ลูกสปินไม่ช่วยอะไรเลย นี่ไง ผมนี่เหงื่อแตกมากเลย
ร้อน
ใช่ บอลชู เฮ้ยอุ้ย
อุ้ย โอ้ย
จากการที่ผมเคยไปเล่นที่สวีเดนมา
เมื่อกี้บอกออสเตรเลีย
อันนั้นไปฝึกตัว
อ๋อ
รู้ มาเข้า
เย้ ละ ตอนนี้ 2-2 แล้วครับ มายิงบิดแล้ว
แต่ก็ยากนะ
ต่อไปนะครับผมจะยิงลูกดำนะครับทุกคน
ผมพูดเลยอะผมอุตส่าห์ทำองศาให้มันผิดเหลี่ยมนะแต่ลืมมองลูกดำ
เอา
เอ้า คราวนี้นะครับผมจะโชว์ฝีมือแท้จริงดูนะ one two three go shoot
เย
อยู่แล้ว
้ แล้ว3-2นะครับตอนนี้ผมจะคาบ้างหรือเปล่า
ครับผม ผมจะกลายเป็น งูที่ซุ่มอยู่นะครับ
โอ้ย
โอ้โหอุตส่าห์พูดอย่างดี
เสียววาบเลยเสียววาบ 3-2 ใช่ปะ
ใช่3-2
เอ้
เฮ้ย
ย
เข้า
3-3 อุ้ย
อุ้ย
โอ้โคตรตึง
จากองศาฟาเรนไฮต์ที่ดูแล้ว ร้อนมากร้อนมากร้อนมาก
อุ้ย เสร็จโจรดิอย่างเงี้ยเสร็จโจรเลย
เอาวะ
ก็เสร็จโจรดีคร
โอ้ยเข้าไปแล้วหนึ่งครับ
ับ 4-3 ผมนำแล้ว
โอ้โห จะเล่นจริงเหรอวะนี่ไงครับ ยิงเข้าจริงๆครับลงด้วยครับลูกขาวลง
เฮ้ยเดินมันยากจังวะ
มา
เฮ้ย มันโดนลูกไม้โดนลูกดำเหรอ
ไม่โดนไม้โดนลูกดำ
อ๋อโอเคตกใจ
เอากลับขึ้นมานะครับเมื่อกี้นี้ไม้โดนนะครับ
กูว่ามีโอกาสนะเพื่อน
โอกาสที่จะเข้า
โอกาสที่จะไม่เข้าไหนไอ้เหี้ยตอนนี้
เฮ้ย
ถือว่าได้ปะ
ได้
แทงก็5-3ต่อไปนะครับทุกคนเราจะยิงให้เข้าหลุมนี้นะครับ เฮ้ย6แล้ว
หกว่ะ
อีกลูกเดียวผมชนะไอ้เวกจะต้องกินมะนาว
ช่วยกันภาวนานะครับขอให้ลูกนี้ไม่ลงนะครับได้คอมเมนต์เลย
มาสีม่วง
รัวๆเลย
มาครับลูกสุดท้ายของผม ลูกนี้ถ้ายิงลูกนี้เข้า ผมชนะ จบเกม
เข้าไม่เข้า
อุ้ยอุ้ย
เออ
อ้าวกูจะบ้าตายโอ้ยทำไมเกมนี้มันยากอย่างนี้วะเนี่ย
กูเลยตอนเนี้ยยากมากเพราะว่าผมว่ากะจะให้ไอ้ลูกเนี้ย ตรงนี้นิดนึงนี่ครับผมจะใช้ท่า ชี้ไปทางนู้นชี้ไปทางนี้นะครับเป็นการเล็งนะครับ ชี้ไปทางนู้นชี้ไปทางนี้นะครับชี้ไปทางนู้นชี้ไปทางนี้นะครับ ไปไกลเลยครับไปไกลเลยครับ
ต่อไปนะครับผมจะยิงลูกนี้นะต้องเข้าแล้วแหละจ่อปากประตู
จะเป็นยังไง
แล้วผมเอาจริง
เฮ้ย
เอ้ย
จบกันสักที
มึงแพ้นะแต่มึงดีใจ
ใช่
7-3 ลูก
ผมพูดแล้ว ผมแพ้ว่าผมอ่อนให้อากาศนะครับอากาศมันร้อนปกติ
ตาอ่อนให้ไง
ตอนนี้แอร์
งั้นมึงมานี่
ฮะ
อ่ะนี่นะครับทุกคน งับ
<laughs> มา
โอ้โห
ผมกินเปรี้ยวได้นะปัญหาคือมันบีบใส่หน้าผมอะ
ใช่เหรอ
เข้าตา
เอ้ยกูขอโทษ
บีบมาฟูไม่เข้าปากเข้าตา
เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
เขาให้ดูจะให้เด็กมันดู
ไม่เปรี้ยว
ขม กินโชว์มันเดี๋ยวโชว์ให้ดู
เปลือกมันกลืนได้เหรอ
ไม่รู้
หายไหม
คายวะ คายวะคายวะคายวะ เด็ด
โอเคครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้แล้วเราอัดคลิปกันมาประมาณ40นาทีแล้วแค่เล่นนะ7ลูกทุกคน 40นาที
ใช่ เป็น40 นาทีที่ทรมานมาก
ใช่เพราะมันร้อนมากนะห้องนี้มันไม่มีแอร์นะ
เออ
โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับถ้าใครอยากให้แบงค์มาเล่นอะไรกับผมเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะครับผมโอเคถ้าใครอยากดูไอ้แบงค์ stream ไปดูได้ที่ช่อง
ได้
Twitch ตรงนี้นะครับ
ครับผมได้นะ
เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ description แล้วกัน
ครับผม
ก็ไปตามดูแบงค์ได้นะครับถ้าสมมุติแบบใครอยากติดตามผมนะแบบว่าเอ้ยทำไมผมไม่ค่อยลงคลิปเลยแบบว่าอยากรู้ว่าแบบผมทำอะไรถึงไม่ค่อยลงคลิปนะครับแบบอยู่โรงเรียนทำอะไรบ้างไปติดตาม IG นะครับ IG นี้เลยนะ
เฮ้ยเอาว่ะมีโปรโมทว่ะ
ก็ คือถ้าไปติดตาม IG ก็จะรู้ว่าวันนี้เราไปไหนมา
ใช่
แต่กว่าคลิปนี้จะออนก็
อีกนาน
นะ
<laughs> รอคลิปรอคลิป
โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยแล้วเจอกัน
บายเสีย